สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Channel LiverpoolToday นะครับ หลังจากที่เกม MerseysideDerby ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาได้จบลงไป มันได้มีประเด็นหลายประเด็นครับที่ให้เหล่าบรรดาแฟนบอลเนี่ยได้ถกเถียงกัน ไม่ว่าจะเป็นจังหวะประตูที่ สาม ของลิเวอร์พูลครับที่ทางซาดิโอมาเน่เนี่ยล้ำหน้า แต่บางคนก็ได้มองว่ามันไม่ล้ำ หรือจะเป็นประเด็นที่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับซัดประตูครบ หนึ่งร้อย ประตูในจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นัด ซึ่งเป็นสถิติที่ยิงประตูได้เร็วที่สุดต่อจากโรเจอร์ฮันต์และก็แจ็คพาร์กินสันแต่ในหลายๆประเด็นของเกมเมอร์ซี่ไซด์ที่ผ่านมาครับดูเหมือนว่าจะมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างพวกเราเนี่ยกังวลนั่นก็คือการที่ปราการหลังตัวหลักชาวดัชอย่างเวอร์จิลฟานไดค์และก็เพลย์เมเกอร์ทีมชาติสเปนอย่างติอาโกคันทาร่าถูกเข้าปะทะหนักซึ่งจากกรณีของทั้งสองคนจะไปเริ่มกันที่ข่าวร้ายกันก่อนนั่นก็คือในรายของเวอร์จิลฟานไดค์โดยหลังจากที่ได้มีการเปิดเผยจากทางบีสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังระดับโลกครับพวกเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าในรายของฟานไดค์ครับเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะต้องพักยาวร่วมๆ เจ็ดถึงแปด เดือนเลยทีเดียวหลังจากที่มีแนวโน้มว่าเขาเนี่ยอาจจะได้รับอาการบาดเจ็บหนักถึงขั้นที่ว่าเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขวาหรือ เอ ซี แอล เนี่ยนะครับฉีกขาดเลยทีเดียวหลังจากที่ในเกมดังกล่าวครับฟานไดค์เนี่ยได้เข้าปะทะหนักกับทางจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูของทางเอเวอร์ตันในช่วงต้นเกมต่อมาครับเจอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ตัดสินใจถอดทางฟานไดค์ออกแล้วก็ใส่โจโกเมสลงไปแทนโดยนักข่าวที่ได้ออกมารายงานข่าวนี้ครับก็คือริชาร์ดคีพิธีกรฟุตบอล PremierLeague ในช่องบีนสปอร์ตซึ่งตัวเขาครับได้บอกว่าฟานไดค์เนี่ยมีแววที่จะปิดเทอมยาวทั้งซีซั่นซึ่งนั่นครับมันก็จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการป้องกันแชมป์ของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากที่ทางบีสปอร์ตได้รายงานข่าวดังกล่าวครับทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะเนื่องจากพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลใดๆออกมาแต่บอกเพียงแค่ว่าอาการบาดเจ็บของฟานไดค์นั้นรุนแรงแต่อย่างไรก็ตามครับเราก็ต้องตามดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสโมสรจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ยังไงต่อมาในรายของเตียโก้คันทาร่าครับที่มีการปะทะกับริชาริสันโดยในรายของเตียโก้ครับดูเหมือนจะใจชื้นได้กว่าฟานไดค์นะครับเนื่องจากตัวนักเตะเนี่ยสามารถลงเล่นจนจบเกมได้แล้วทางเยอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมากล่าวในงานแถลงข่าวหลังจากจบเกมนะครับว่าเมื่อผมออกจากสนามฟุตบอลเตียโก้ก็บอกผมว่าในสถานการณ์ใบแดงกับริชาริสันเขาคิดว่าตัวเขานั้นได้รับอาการบาดเจ็บและเราจะรอดูต่อไปว่ามันเป็นจริงหรือไม่เราจะต้องมาเช็คกันให้ดีอีกครั้งเราจะต้องมาเช็คกันให้ดีอีกครั้งอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่เกมการแข่งขันนั้นจบลงทั้งริชาริสันและก็จอร์แดนพิกฟอร์ดก็ได้กล่าวขอโทษไปยังเพื่อนร่วมอาชีพฟุตบอลครับว่าพวกเขานั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เพื่อนร่วมอาชีพนั้นได้รับอาการบาดเจ็บโดยเฉพาะในรายของจอร์แดนพิกฟอร์ดครับที่เขาเนี่ยได้ฝากกัปตันทีมอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันให้บอกฟานไดว่าตัวเขานั้นขอโทษนั่นเองเลยครับและนี่ครับก็คือทั้งหมดที่ทาง LiverpoolToday ได้นำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆในวันนี้หากชอบและถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจกับ LiverpoolToday ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ